Jag snackade ju med Peter igår. Ja. Det var snacket med Susanna Ingvar. Sjuk. Han är där som
วันนี้เราก็รอรถเมล์กันจ้ะ นี่คือป้ายรถเมล์ รถเมล์สีเหลืองๆจ้า ไปแองเกิลโฮม เราก็รอรถเมล์กัน นี่คือป้ายรถเมล์จ้ะ มีหนุ่มน้อยสามหนุ่ม ยืนรอนั่งรอเหมือนกัน <laughs> นี่จ้ะ ป้ากับลุง ใส่สีขาวเหมือนกันเลย อ้ายมาสี่คนอีกแล้ววันนี้ นี่จ้ะ เรามายืนรอป้ายรถเมล์อยู่ตรง โอ้ เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นแหล่งที่สวยงาม นี่จ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะ วันนี้แดด ต้นไม้ก็สวย วันนี้เป็นวันดีค่ะ เป็นวันเกิดของป้า ครบ 70 ปี ก็พากันไปฉลอง สวย ถ่ายคลิปสิคะ รออะไร ก่อนที่รถเมล์จะมา สวย Jättefint väder. <laughs> อากาศดีมาก แดดค่ะ เป็นวันที่ดี เดี๋ยวรถเมล์ก็กำลังจะมา ที่นั่นมีหิน ที่ไหนมีหิน มาแล้ว Kom nu Kom nu. นี่มาแล้ว รถเมล์มาแล้ว รถเมล์มาแล้ว สามหนุ่มสามมุมจะขึ้น Fem elva มาแล้ว โอเค ไป ขึ้นรถเมล์กัน
Ängelholm.
Oj, förlåt.
Nästa, Ängelholm, Älvdalen.
สถานีรถไฟอย่างใหญ่จ้า มาถึงแล้วสถานีรถไฟแองเกิลโฮมนะ ในตัวเมือง จะไปทางไหนไปได้หมดจ้ะ ตรงเนี้ย จุดศูนย์รวม จุดศูนย์กลาง ใครจะไปเฮลซิงบอย ใครจะไปเยตบอย ใครจะไปโคเปนฮาเกน เดนมาร์ก แคนไป แคนมาที่นี่ได้ค่ะ นี่คือจุดศูนย์รวม เขาทำใหม่ค่ะ สร้างใหม่ด้วย ทำใหม่สร้างใหม่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์หรอก แต่แบบใหญ่มาก มีที่พักที่นั่งอะไรสบาย ใหญ่มาก เพราะเขาก็พัฒนาทุกปีทุกปีเนาะ พัฒนาปีนี้เยอะมาก แล้วปีนี้เป็นอะไรที่พัฒนาเยอะอะ เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนมาตรงนี้เยอะเนาะ เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเขาก็เลยลงทุนทำให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันถาวรขึ้น ให้มันสวยขึ้นนะจ๊ะ นี่คือสถานีรถไฟของเมืองเองเกิลโฮม ใหญ่นะจ๊ะ ใหญ่เนาะ นี่จ้ะ ที่จอดจักรยานก็เป็นสัดเป็นส่วนเต็ม ล็อกใครล็อกมันจ้ะ ขนาดล็อกก็ยังหายเลย ก็ต้องดูแลของใครของมันไป มีหมดทุกที่จ้ะ ต้องดูแลตัวของตัวเอง เอ้า คักแต่จักรยานถีบมาไป ทุกอย่างพร้อม อะไรพร้อม อากาศพร้อม ทุกคนถีบจักรยานไปกัน นี่จ้ะ วิถีชีวิตของคนเมืองนอก ชีวิตไทยในสวีเดนจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ชีวิตของคนสวีเดนจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ไป ตามกันไป ตอนนี้คือเรารอรถไฟที่จะไปเมืองเองเกิลเยตบอ เอ้ย ไป อย่า เราจะไปอีกเมืองหนึ่ง เราจะไปเฮลซิงบอยจ้ะ เรารอรถไฟ โอเค ตามสาวผู้ไทยไป จ้า เขาก็จะมีจอโทรทัศน์จอทีวีให้ดูว่า
Tillfällig
ไปเมืองนี้เมืองนี้ เวลานี้เวลานี้ ขึ้นชานชาลาที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้จ้ะ ก็จะมีบอก ทั้งรถบัสไปตรงนี้ ช่องนี้ ชานชาลาตรงนี้ ไปรถไฟไปชานชาลาตรงนี้ ตรงนี้ไปเมืองอะไร เขาจะมีบอก มีเวลา อันนี้คือหมายเลขของ number ของรถ number ของรถไฟ number ของบัสนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชื่อเมืองที่เราจะไปทั้งหลายแหล่ อันนี้เป็นเวลาที่เราจะไปทั้งหลายแหล่ แล้วก็จะเป็นนี่จ้ะ ชานชาลาที่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะมีบอก นี่จ้ะ เป็นภาษาสวีเดนหมดเลย <laughs> นี่จ้ะ เราสามารถดูได้อะไรได้ นี่คือทางรถไฟ รถไฟเราจะรอมันจะมาจากตรงนี้ มันจะมาจากอีกเมืองหนึ่ง แล้วก็มันจะมาตรงนี้แล้วมันก็จะไป หัวมันจะมาจากทางนี้ <laughs> ทางขวา คนก็นั่งรอกันเต็ม นี่เราก็จะไปทางซ้าย ทางซ้ายคือไปเมืองที่เราต้องการจะไป ณ เฮลซิงบอยนั่นเองเห็นไหมจ๊ะ เขาสร้างใหม่นะจ๊ะนั่นน่ะ สร้างใหม่ ยังไม่เสร็จมากมายหรอก ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็โอเคจ้ะ สวยอะสร้างเสร็จแล้วก็เป็นอะไรที่ใหญ่ มีที่พักอย่างนี้ มีหลังคาแบบนี้ แต่ก่อนไม่มีจ้ะ เห็นไหม มีหลังคา เวลาหน้าหนาวหน้าอะไรก็สามารถเข้าไปพักพิงได้ ฝนตกก็มีหลังคา ไม่เปียกฝนนี่จ้ะเขาทำใหม่ เห็นไหม อันนี้เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเขาจะทำจนสุดสถานีเลย โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอด พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจ้ะ มาอยู่หลายปีก็ดูความพัฒนาของเมืองไปจ้า ตามสาวผู้ไทยไปขณะรอรถไฟ
Göra för att kunna gå vidare om du behövde använda det.
6 000, det är rätt mycket per rullande
Jo, men som du nu sa, 5 och 5, ja då är det bara 500 kvar. Nu en vecka om du är sned på det med tiden. Så det är lätt att snacka efter, men det är till Tyskland och handla.
Om man ska köpa något. Om du ska åka och köpa. Som nu då. Ja, då har jag en gräns på 6 000.
Ja, ja.
Det hade jag inte kunnat det där.
Nej, nej, nej.
Ska man då köra 100 mil tillbaka?
Ja,
Det är ju därför man har.
Men alltså,
Ja, men det ska ju räcka med att man har sin
ja, ja, man tycker det, men tydligen är det väl något som har hänt så de ändå vill.
Det är ju
Nej, jag förstår inte det heller.
människor som har blivit
Ja, det är det. Ja,
Det är därför någon måste ha, men de kan vi sno i deras körkort också. Men det är därför inte det.
Nej,
De måste ha pass.
Ja. Nej, det
Jaså.
Just det. Ja, precis ja. Ja.
Men jag tycker som jag, då när jag gick där man bankade igår, det var ju.
มาแล้วจ้ะ ง่าย นี่ อันนี้คือรถไฟสายสีฟ้า อันนี้จะไปจอดอยู่ที่เมืองเฟิร์สเลย อันนี้ไปจอดสิ้นสุดแค่เฟิร์สเลยคือสีฟ้านี่สายนี้ มาแล้วเห็นไหมใครจะไปเมืองนี้เมืองนี้ต่อไปอะไรเงี้ย ก็ขึ้นได้อะไรเงี้ย นี่สายสีฟ้า ก็จะมีบอกจะไปเมืองไหนเมืองไหนง่ายจ้า สังเกตเอา ประมาณนี้
Det var en karamell.
ผักเหรอประตูรถก็จะเปิดรออย่างนี้ เขาจะจอดประมาณ 5 นาที 5 นาทีก็ไป ใครทันก็ทัน ใครไม่ทันก็รอรอบหน้า เขาจะมีเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดไปเรามาแล้วเราจะไปคันนี้จากสีฟ้า ไปเฮลซิงบอยค่ะ สุดที่เฮลซิงบอยนี่ให้คนลงก่อนแล้วเราก็ขึ้น Oh, good. เราก็ได้ที่นั่งที่อยู่ใกล้ส้วมมากที่สุด
Det är underbart.
อันนี้คือห้องนอน คนไม่เยอะว่าง
Ja, ja. Men är det en så höger är det ett litet klubb för sig själv? Ja. Ja, ja.
นิด แน่
Spårändring. Fågelholm mot Åsholm.